คนสนิทเติ้ล ธนพลเผยเรื่องจริงภาพเดียวทำคดีพลิก ก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของพระเอกชื่อดังเติ้ล ธนพลได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะที่ใส่สายยางโยงจมูก ทำเอาแฟนๆต่างเป็นห่วงกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะและล่าสุดในวันที่ 10 มิถุนายน 2564 คนใกล้ชิดเติ้ล ธนพลก็ได้เปิดใจให้กับนายเอนเตอร์เทนว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่ามากกว่า 1 ปีแล้ว เติ้ลเคยป่วยไม่สามารถระบุอาการตอนนั้นได้ ประจวบเหมาะกับเมื่อราว1สัปดาห์ก่อนเติ้ลมีโอกาสได้เดินทางไปสร้างโรงเรียนที่อำเภอสองห้องจังหวัดขอนแก่นโดยถือเป็นการเดินทางที่ยากลำบากครั้งแรกต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเดินทางอีกทั้งยังมีข้อจำกัดในเรื่องของยานพาหนะซึ่งเติ้ลก็ได้เดินทางไปช่วยเหลือและบริจาคเงินสิ่งของจำเป็นและซ่อมแซมพื้นที่ในโรงเรียนให้จนทำให้ตัวเองไม่สบายจึงนำภาพเก่าในตอนนั้นมาโพสต์เปรียบเทียบกับความรู้สึกในปัจจุบันหลังจากที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นโดยตั้งใจเขียนเพื่อสื่อผ่านให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานหนักและพบเจอกับการเดินทางที่ไม่สะดวกสบายในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เติ้ลสบายดีและพักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่โพสต์ภาพเก่าไปแต่ใช้แคปชั่นใหม่จนทำให้หลายคนเข้าใจผิดเมื่อวานก็มีเพื่อนสนิทในวงการติดต่อเข้ามาเยอะมากเพื่อสอบถามอาการของเติ้ลอาทิบอลอัศนัยและอีกหลายคนซึ่งได้มีการชี้แจงให้เข้าใจทั้งหมดแล้วยืนยันการโพสต์ภาพเก่าให้หลายคนเห็นอีกครั้งไม่ได้มีเจตนาสร้างความตกใจหรือโพสต์สร้างกระแสใดๆทั้งนั้นหลังจากนี้จะมีการออกมาเดินหน้าทำความดีอยู่เรื่อยๆเพื่อช่วยเหลือในพื้นที่ทุรกันดารต่อไป และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ